นี่หลังคาที่เป็นสี แดงๆเนี่ย เมื่อคืนเราเช่าเหมาไปหมดเลยครับ4 ลำ นอน ลำละ 2,000 นะครับถูกอยู่ พอเรามาแชร์กันคนละ200ได้ครับแต่10 คนนะมันจะไม่ได้8 คน นี่พี่ตู่ พี่เอก ไปแล้วเขาแยกแพเราไปแล้วครับ เนี่ยแพละ 2,000 นะครับ พอมันอยู่ได้8 ถึง 10 คนก็เฉลี่ยกันแล้วคนละ200ก็คุ้มอยู่ แต่เราเหมาหมดนี่8,000เรามากันก็หลายคนอยู่ครับของเราก็อยู่ประมาณ เฉลี่ยกันแล้วคนละประมาณ300แต่เราเสียกันค่ากงค่ากินก็อยู่ประมาณคนละ500ก็ไม่แพงคนละ500ไม่ใช่คนละ500ครัวละ500ก็ตกคนละ250 บาท เอ้ย800คนละ400ก็คนละ500คนละ450ดิมา คนละ450ทั้งหมดเนี่ยคนละ450ผมก็ออกไป800 900เนี่ยเขาดันเรืออย่างนี้นะ นี่แล้วเครื่องเรามาจอดไว้นี่นะครับเดี๋ยวเรา อีกพวก CBR นี่อยู่ข้างบนครับเพราะว่าเขาคลองต่ำก็ลงมาไม่ได้ นี่พวกเราก็จะลงมาอยู่ข้างล่างกัน
ตอนลงเขาลงยังไงกันเนี่ย
ไม่ต้องมาถามตอนลงรอดูตอนขึ้นเถอะ
ขาอ่อนอ่ะ